ยอมใจจริงๆนะ เพราะว่าเขาปูทางมาแบบโอ้โหกระแสเขาดีมาตั้งแต่ก่อนฉายนะครับ อ้าว อย่างที่แจ้งกันไปนะครับ ซีรีส์มัธยมซอมบี้ หรือ All of Us Are Dead นะครับกำลังกวาดความนิยมไปทั่วโลกนะฮะตามรอยความสำเร็จจากซีรีส์ Squid Game นะครับที่ฉายบนแพลตฟอร์มเดียวกันหลังจากที่ปล่อยเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะฮะผ่านไปเพียงแค่ หนึ่ง สัปดาห์ครับ ยอดสตรีมมิ่งนะฮะมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านชั่วโมงนะครับครองแชมป์รายการทีวีที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษยอดนิยมอันดับหนึ่งไปทั่วโลกไปแล้วนะฮะ นี่จึงไม่น่าแปลกใจครับที่ทัพนักแสดงของผลงานเรื่องนี้นะฮะแม้ว่าจะเป็นหน้าใหม่นะเนื่องจากทางผู้สร้างเนี่ยต้องการให้ดูสมจริงครับเพราะเป็นเรื่องราวของไวรัสซอมบี้ครับที่แพร่ระบาดในโรงเรียนมัธยม แต่ณเวลานี้ครับแต่ละคนดูสิฮะ โอ้โหโด่งดังเป็นพลุแตกไปหมดเลยนะครับซึ่งรวมนี่แหละครับตามภาพเลยก็คือ อียูมีนะครับนักแสดงหน้าเด็กวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับที่หลายคนจดจำเธอจากบทจียองในซีรีส์ Squid Game นะครับและก็มาถึงมัธยมซอมบี้เธอก็สวมบทเป็นนายอนนะครับสาวจอมพยาบาทนะครับที่จงใจทำให้เพื่อนร่วมห้องกลายเป็นซอมบี้นั่นเองครับ อียูมีเนี่ยเล่นดีมากนะฮะถึงขั้นที่ล่าสุดนะครับคนบันเทิงของบ้านเราเนี่ยคือคุณนิวเคลียร์ หรรษานะครับประกาศเลยนะว่าอยากจะเอาทุเรียนนะฮะไปปาหัวนะครับส่วนคุณตู่ ปิยวดีนะฮะ ถึงขั้นโพสต์ภาพเปรียบเทียบเลยเขาแสดงก่อนอันนี้คือซีรีส์ Squid Game ใช่ไหมแล้วก็มีมัธยมซอมบี้พร้อมกับวาทะเด็ดใต้ภาพนะครับว่าจากผู้เสียสละในวันนั้นสู่คุณเวรในวันนี้นะครับส่วนในแคปชั่นบรรยายภาพเนี่ยก็ชื่นชมนะว่าเออไม่ยึดติดในเรื่องบทบาทนะไม่เกี่ยงบทบาทดีแสดงบทบาทที่ตนได้รับได้อย่างเต็มที่นี่แหละนักแสดงครับ ทางด้านเว็บไซต์นะครับของข่าวบันเทิงนะฮะอย่าง All K-pop ของเกาหลีใต้เองก็รายงานถึงความฮอตของ อียูมีฮะล่าสุดว่ายอดผู้ติดตาม ไอ จี ของเธอพุ่งนะฮะจาก สี่หมื่น follower นะครับเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ล้าน followers นะครับหรือว่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เท่าตัวในช่วงเวลาเพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้นแหละ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเราที่ Entertainment Day นะฮะผ่านช่อง True Insight ครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีช่องทาง YouTube ด้วย ก็มีวิดีโอต่างๆเนี่ยอีกมากมายให้ได้อัปเดตกันที่ True Insight ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดกันครับ นอกจากนี้นะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะติดตามเราไลฟ์กันนะฮะก็มีเหมือนกันที่ทาง Facebook ก็ search เลย True Insight นั่นเองนะครับนอกจากนี้ช่องทางอื่นๆเนี่ยก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนี้เลยครับ